ใช่
หรอ
อายุเท่าไหร่กันนะอายุเท่าไหร่กัน
ผมอายุ17ครับ
เนี่ย17เท่ากันนี่แหละ
17เท่า
เท่ากันเลยเหรอ
ม.5
ม.6
ม.6 ม.6แล้ว
ม.6เท่ากันเหรอ
อะไร
ใช่ใช่
เออมองหน้าคุณแล้วยิ้มเหมือนอะไร
เปล่าครับเปล่า
อ่ะยังไง วันนี้เป็นไงบ้างมาบ้านมีครั้งแรก
ครับก็
ถามมาครับ ว่า first impression ครั้งแรกในการเจอเอิร์ทมิกอะรู้สึกไงบ้าง
เจอที่กอง
ที่กอง
เจอที่กองเจอที่กอง
Moonlight Chicken
Chicken
ครับเป็นไงบ้าง
friendly มาก
เอามิกก่อนเอามิกก่อนเลย
มันยิ้มอะไรวะ
ผมไม่เจอพี่มิกก่อนเจอพี่เอิร์ธพี่มิกหลังกล้องก็พูดคุยกันหลังจากแบบเล่นซีนอะไรเสร็จก็พี่เอิร์ธพี่มิก friendly มากเลยครับ
อ๋อ
ยังไง
ผมว่า
เจมีไนน์บ้างเอ้ย
โอ้ย
จังหวะดีไม่ไหวเลย
โอเคมาโฟร์ท
มาโฟร์ทเป็นไง
ครับก็เคยเห็นพี่เอิร์ธพี่มิกในเรื่องนิทานพันดาวมาก่อน
แล้วดูไหมดูไหม
ดู
จิ้นไหมจิ้นไหมจิ้นไหม
อยากดึงหน้ามัน
แต่พอมาเจอตัวจริงนี่โหแบบหล่อหล่อกว่าในซีรีส์อีกอะ
เอากี่บาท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 
โกหกปะ
หรือมันมองหน้ากูแล้วมันหัวเราะคือมันไม่จริงวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่น่ารักมากครับชอบพี่สองคนเวลาเขาพูดแล้วมันตลกดีครับผมชอบเหมือนได้ดูตลกเหมือนได้ดูตลกดีครับผมชอบอะไร
ถือว่าเป็นคำชม
ถือเป็นคำชม
เพราะว่าเราตลกได้แล้วเป็นนักแสดงได้
แล้วปกติกินเผ็ดไหม
ผมกินเผ็ดได้ครับกินแบบแซ่บๆได้เลย
แซ่บๆได้เลยแล้วเจมีไนน์กิน
เจมีไนน์อ่ะกินได้ไหม
กินได้แต่ไม่เยอะ
กินได้แต่ไม่เยอะใช่ไหม
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้นะครับเราอยู่